อันนี้ครับ อันนี้จุกด้วงครับ ห้าสิบอินโดขมเหลาตาแดงครับ แก้มแดงใหญ่ครับ แก้มห้าสิบครับเห็นไหมครับ ก็เตรียมส่งพรุ่งนี้ไปสุราษฎร์ครับ น้องเกรียงศักดิ์ครับ ก็ นี่ครับ จัดไป จัดเผือกไปหนึ่งหนึ่งตัวครับ แล้วก็ ห้าสิบอินโดขมเหลาตาแดงหนึ่งตัวครับ สวัสดีครับ ผม JackTheSky ครับ เจ้าของฟาร์มนก PSBFarm แล้วก็อาหารนกกรงหัวจุกซูเปอร์แจ็คครับ วันนี้วันดีครับ จะทำการส่งนกสองตัวครับไปเมืองสุราษฎร์ธานีครับ ให้คุณเกรียงศักดิ์ครับ ก็เป็นสายเผือกร้อยกับสายห้าสิบอินโดขมเหลาตาแดงครับ ก็จะมีรถ รถส่งนกพร้อมเอกสารมารับที่บ้านครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปส่งนกก็เอานกมาอาบน้ำอาบแดดเพิ่มความสดชื่นก่อนครับ ไปกันเลยครับ อันนี้ห้องเก็บนกผมครับ เนี่ย ทำแบบมาตรฐานนะครับ ไว้เก็บไว้กก ไว้ป้อนครับ ไว้ก๊อปลูกนกครับเนี่ยห้องนี้ครับ นี่ฝั่งกรงเพาะผมครับ ไม่มีอะไรทำครับ เดี๋ยวมาเลี้ยงฝั่งนี้ต่อครับ นี้ บ่อน้ำล้นครับ อ่างปลาครับ ระบบโซลาร์เซลล์ครับ แดดไม่ค่อยดีวันนี้ครับ ไม่ค่อยพุ่งเลยครับ นี่ครับบรรยากาศข้างบ้านผมครับ นี่เจ้าขุนไกรครับขุนไกรทักทายหน่อย แบบ อันนี้จะเสี่ยงหน่อยครับ ไม่มี safety อันตรายครับ กลัวนกหลุดแล้วก็พวกสิ่งรบกวนภายนอกมันจะเยอะหน่อยนี่ครับแบบ safety ครับ นี่ครับโลโก้ครับ สีสันงามตาครับ นี่ห้าห้องแต่มี safety ครับ พื้นที่ว่างนี้ครับอีกสามห้อง รอช่างครับ และด้านหลังอีกสองห้องก็รอช่างอยู่เหมือนกันครับ นี่ครับ บรรยากาศเป็นป่ากล้วยสวนกล้วยครับด้านหลัง นี่ครับ นี่ครับโลโก้ฟาร์มครับ Jack The Sky PSBFarm ครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า สอง เก้า สี่ หก เจ็ด หนึ่งครับติดต่อได้หมดครับทั้งอาหารนกและก็นกครับ นี่ครับซุปเปอร์แจ็คครับฝากด้วยครับจี๊ดจ๊าดสนั่นชัวร์ครับเป็นสูตรรวมใช้ได้หมดทั้งนกแข่งพ่อแม่นกลูกนกนกถ่ายขนนกดบนกตัวโต ขนสีสวยแก้มแดงบัวแดงไข่ดกเชื้อเดินร้องเล่นเต้นลิกครับนี่ครับ ซุปเปอร์แจ็คครับ นี่ฝากด้วยครับช่อง YouTube ครับ JackTheSky ครับ อันนี้จับนกออกมาหมดแล้วนะครับ นี่ครับ ผ่านพระ ผ่านพระ ผ่านพระทักทาย เอฟ ซี หน่อย สวัสดีครับผม JackTheSky ครับ นี่ครับคู่นี้ที่ทำการส่งไปให้น้องบ่าวที่ ที่สุราษฎร์ครับนี่ครับ ห้าสิบอินโดขมเมาตาแดงครับ นะฮะหลังปีก ปลายปีกจะมีสีขาวนะครับเห็นไหมเห็นไหม สายจุกด้วงนะครับ นี่ครับ อีกตัวก็เป็นเจ้านาง นางฟ้าครับเผือกร้อยครับของสายพิชาญหาดใหญ่ฟาร์มครับ นี่ครับ อันนี้นก นกพร้อมเพาะแล้วนะครับ นี่ครับ นี่นกประมาณสิบเอ็ดเดือนกว่าแล้วครับตอนนี้ นี่ครับอันนี้จุกด้วงครับห้าสิบอินโดขมเมาตาแดงครับ แก้มแดงใหญ่ครับ แก้มห้าสิบครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ปลายปีกจะมีสีขาวครับ ดูจุกครับ นี่เพิ่งจับออกจากกรงเมื่อเช้าเองครับเพิ่งจับรวมกันเตรียมส่งพรุ่งนี้ครับวันอาทิตย์ครับ นะครับเห็นปลายปีกไหมครับนะฮะ ปลายปีกมีสีขาวนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับดูจุกครับเห็นไหมจุกด้วงนะ นี่ครับ แก้มแดงแทงแล้วครับนะแก้มสวยครับ อันนี้เพิ่งจับมาจากกรงเพาะเมื่อกี้ครับยังตกใจอยู่ครับ เอ้าทักทายหน่อยแล้ว นี่ครับ ขาวจั๊วครับ ไม่มีขมเมาสักเส้นเลยครับเห็นไหมครับ ก็เตรียมส่งพรุ่งนี้ไปสุราษฎร์ครับ น้องเกรียงศักดิ์ครับก็ นี่ครับ จัดไป จัดเผือกไปหนึ่งหนึ่งตัวครับแล้วก็ ห้าสิบอินโดขมเมาตาแดงหนึ่งตัวครับ นี่ครับ นี่ครับ ยังรอครับตอนนี้ นี่เห็นไหมเห็นด้านหลังไหมครับ นี่ครับปลายปีกขาวครับ นี่ครับ เขาจะเอาไปทำสาย ไปเขาจะเอาตัวผู้นี้ห้าสิบอินโดคามาตาแดงนี้ไปผ่ากับ ไอ ไปผ่ากับอินโดครับ นี่ครับฝากติดตามด้วยครับเดี๋ยวไปอยู่ที่น้องน้องบ่าวที่ราชบุรีครับนี่ครับ เอาเริ่มทักทาย เอฟ ซี หน่อยเร็ว นี่ครับส่งตัวพรุ่งนี้ครับรอรถมารับที่บ้านครับ สวัสดีครับผม JackTheSky ครับเจ้าของฟาร์มนก พี เอส บี Farm และอาหารนกกรงหัวจุกซุปเปอร์แจ็คครับ วันนี้วันดีครับ วันพระใหญ่ครับมีคิวส่งนกสองตัวครับ เป็นสายเผือกร้อยตัวเมียหนึ่งตัวแล้วก็ตัวผู้นั้นสายห้าสิบอินโดคาเมาตาแดงครับ ตอนนี้ก็เตรียมนกเอานกมาอาบน้ำอาบแดดให้อาหารให้กล้วยครับ ก็เดี๋ยวรอรถมารับนกที่ฟาร์มครับ พร้อมเอกสารแล้วก็ แถมซูเปอร์แจ็คไปหนึ่งซองด้วยครับ ก็ส่งไป เอฟ ซี สุราษฎร์ครับคุณเกรียงศักดิ์ครับ ก็ฝากติดตาม เอฟ ซี สุราษฎร์ด้วยนะครับ ส่งนกดีๆครับสายร้องเล่นก็เป็นสายเฮียชาญครับ ตัวเผือกครับ ตัวล่างก็เป็นสายเฮียหมูครับเฮียอิกครับ นี่ครับ ก็ฝากด้วยครับ นี่ครับ เพิ่งอาบน้ำอาบแดดนี่เราเอาไปอาบแดดต่อนี่อาบน้ำเสร็จแล้วครับ เพิ่งล้วงมาจากห้องเพาะวันศุกร์เองครับเอ้ยวันเสาร์ครับ พักนกได้วันเดียวแล้วก็เสียวๆเหมือนกันครับเดินทางไกลประมาณสิบสองชั่วโมงครับนะไปสุราษฎร์ น่าจะถึงถึงพรุ่งนี้เช้านะครับ นัดรับนกเย็นนี้ครับที่บ้านครับเดี๋ยวก็จะมารับครับ อ๋อทักทาย เอฟ ซี นะเร็ว นั่งพองขนอยู่ครับเพิ่งอาบน้ำครับ นี่ครับนกที่เหลือนี่นี่สายนี่เชื้อเผือกตาแดงครับนั่นสายม้าหัวครับ สายเผือกร้อยครับนี่ก็เผือกร้อยครับ ของนู้ห้าสิบอินโดครับ เอาทักทาย เอฟ ซี นะ ลูกเชื้อเยอะครับที่เหลือเผือกพวกมาร์คหัวเอ็นซีครับขายไปเกลี้ยงเลยครับ นี่ก็สายห้าสิบครับนี่ก็สายห้าสิบอินโดสายห้าสิบอินโดครับ นกเผือกร้อยครับ เอา เอาเอาเจ้านำโชคคึกเลยครับ เจ้านำโชคอยากผสมพันธุ์เลยครับเอ้ยนำโชค ทักทาย เอฟ ซี หน่อย เนี่ยนำโชคนี้สายมากหัว มากหัวห้าสิบอินโดผ่าตาแดงครับนำโชคครับ เนี่ย นี่อินโดร้อยครับอันนี้พ่อนกครับ นี่แม่นกสายม้าหัวนี่นี่เวียดนามครับ นี่ครับคุณอินทักทาย เอฟ ซี หน่อยเร็ว คร่าวๆนะครับ พ่อแม่นกในกรงเพาะก็มีครับ ค่อยๆทำครับก็แบ่งไปบ้างครับเปิดแบ่งไปบ้างครับ นี่ครับคู่นี้ครับที่ทำการส่งครับนี่ครับ แต่เดี๋ยวไปเตรียม เตรียมกรงไปให้ เอฟ ซี ดีกว่าครับครับ ฝากด้วยครับนี่ครับ นี่ครับ ทีเด็ดครับซุปเปอร์แจ็คจี๊ดจ๊าดสนั่นชัวร์ครับ นี่ครับสูตรผลไม้รวมครับธัญพืชรวมพืชผักรวมครับแมลงรวมหนอนนกหนอนไหมจิ้งหรีดสดิ้งดักแด้ครับ เนื้อรวมกับเนื้อปลาทูน่าครับ สาหร่ายสไปรูน่าแล้วก็ผสมกับน้ำผึ้งป่าสมุนไพรหลากหลายชนิดครับ ใช้ได้หมดครับเป็นสูตรรวมครับทั้งนกแข่งพ่อแม่นกลูกนกนกถ่ายขนนกดอบครับ นกตัวโตครับ ขนสีสวยแก้มแดงบัวแดง นี่ครับแล้วก็ไข่ดกเชื้อเดินครับนกเพาะพันธุ์พ่อแม่ได้หมดเลยครับ ไม่ต้องแยกสูตรให้เสียเวลาครับทีเดียวจบครับซุปเปอร์แจ็คครับจี๊ดจ๊าดสนั่นชัวร์ครับ ลองเปิดใจไปใช้ดูนะครับ เอฟ ซี นะครับ รับรองกลิ่นหอมอร่อยเหาะครับนี่ครับซุปเปอร์แจ็ค นี่ครับ เป็นบริษัทผลิตอาหารนกครับฝากด้วยนะครับ ไอ้ เพิ่งอาบน้ำเสร็จครับเดี๋ยวพาไปอาบแดดดีกว่าครับ นี่ครับ ระหว่างรอ รถมารับนกก็เอานกมาอาบแดดต่อครับนี่ครับ นี่ครับว่าที่พ่อแม่นกในฟาร์มครับ คร่าวๆนะครับ เอานกกระจอก นี่ครับ ก็ทยอยเข้าห้องเพาะไปเรื่อยๆครับตอนนี้ห้องเพาะยังไม่เสร็จเลยครับ รอช่างมาติดตั้งอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับฝากด้วยครับซุปเปอร์แจ็คจี๊ดจ๊าดนี่ครับ สูตรรวมครับใช้ได้หมดครับทั้งนกแข่งพ่อแม่นกลูกนกนกไข่ดกเชื้อเดินครับ นก ถ่ายขนนกดอบครับขนสีสวยแก้มแดงบัวแดงนกตัวโตสมบูรณ์ครับแข็งแรง ร้องเล่นเต้นลิกครับ รับรองไข่ดกได้หมดเลยครับ ลองเปิดใจไปใช้ดูครับ เอา ไอ้นำโชคร้องลิกเลยครับเริ่มเปิดเพลงแล้ว นี่มันเพิ่งจับออกจากห้องเพาะครับ เพิ่งอาบน้ำเสร็จนั่งขนพอง สิบสองชั่วโมงนะไปสุราษฎร์นี่ก็กลัวๆอยู่เหมือนกันครับ นกมันเพิ่งจับมาวันเสาร์เองครับ ยังตกใจอยู่ครับออกจากห้องมา เนี่ย เอาทักทาย เอฟ ซี หน่อย นี่เผือกครับ นี่ครับเจ้านำโชค ร้องเล่นเต้นลิกแล้วครับนำโชคในสายแข่งครับ นี่ห้าสิบ เนี่ย ห้าสิบอินโดขมเมาตาแดงครับนี่ครับ ไอ้ทักทาย เอฟ ซี หน่อยเร็ว นี่ครับ นี่ก็ตกใจมันขนหลุดเหมือนกันครับ นี่เผือกครับ ฝั่งนู้นเป็นลูกเชื้อครับกับสายห้าสิบอินโดครับ ครับ จะพามาอาบแดดก่อนครับ ก่อนจะส่งมอบนกไปให้ เอฟ ซี สุราษฎร์ครับ อ้าว เนี่ยแก้มแดงแทงเลยครับ ห้าสิบอินโดนะครับ นั้นเผือกร้อยครับ ครับคร่าวๆครับ ฝากด้วยนะฝาก เอฟ ซี ติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ผม JackTheSky ครับเจ้าของฟาร์มนก พี เอส บี ฟาร์มแล้วก็อาหารนกกรงหัวจุกซุปเปอร์แจ็คครับ อ่าวันนี้วันดีครับตอนประมาณหกโมงเย็นครับ จะทำการส่งนกไปสุราษฎร์ธานีครับสองตัวครับ สายเผือกร้อย กับ ห้าสิบอินโดขมเมาตาแดงครับพอดีน้องมารับที่บ้านเดี๋ยวพาไปส่งฝากต่อไว้ด้วยที่สุราษฎร์ครับ ให้น้องให้คุณเกรียงศักดิ์ครับ เอาไปทำสายต่อครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube JackTheSky ด้วยนะครับผมและเพจ Facebook JackTheSky PSBFarm ครับ ก็สองตัวนี้ก็ ขอให้เดินทางปลอดภัย
ครับผม
นะฝากดูแลด้วยนะ
ครับ
นี่น้องมารับที่บ้านแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปส่ง นกที่ สุราษฎร์ธานีครับสองตัวเผือกร้อยกับห้าสิบอินโดครับ ก็เดี๋ยวฝากน้องดูแลต่อแล้วไปส่งให้ถึงบ้านด้วยนะครับผมของ น้องเกรียงศักดิ์ครับผม ฝากด้วยนะครับ นี่เป็นรถส่งนกครับผม ก็เดี๋ยวนกพร้อมเอกสารครับ ก็น่าจะถึงสุราษฎร์ประมาณสักสิบสองชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเย็น น่าจะไปถึงประมาณสักช่วงเช้าครับ ก็ ปลอดภัยหายห่วงครับ แล้วก็รับประกันนกด้วยครับ ก็ เอา
โอเคครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ฝากด้วยนะ
ครับผม
ครับ ก็นกส่งไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่บรรยากาศยามเย็นครับข้างบ้านครับ ติดสวนกล้วยครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube Jack The Sky และเพจ Facebook JackTheSkyPSBFarm ด้วยครับผม แล้วก็อาหารนกกรงหัวจุกซุปเปอร์แจ็คครับ บ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ